ทรามขืนใจลูกสาวสามปีเต็มหนีคดีนานสิบปี กองปราบรวบพ่อใจทรามขืนใจลูกสาวสามปีเต็มหนีคดีนานสิบปี ตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับกุมตัวนายสันนามสมมุติอายุห้าสิบปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐมในความผิดฐานกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี ซึ่งมิใช่ภรรยาตนโดยเด็กหญิงนั้นไม่ยินยอมและเป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดาน โดยจับกุมได้ริมถนนคลองชลประทาน มหก ต.ห้วยจระเข้ อ.เมืองจ.นครปฐม สืบเนื่องจากเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เด็กหญิงเอนามสมมุติขณะนั้นอายุ สิบสี่ ปีพักอาศัยอยู่กับนายสัน ซึ่งเป็นบิดาเพียงลำพังสองคนที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในอ.เมืองจ.นครปฐมเนื่องจากมารดาเลิกรากับนายสันเพราะทนพฤติกรรมที่มักจะดื่มสุราจนมึนเมาเป็นประจำไม่ได้ กระทั่งวันเกิดเหตุนายสันเมากลับมาที่ห้อง เห็นลูกสาวอยู่ในห้องพักจึงเกิดอารมณ์ทางเพศประกอบกับแค้นใจที่ภรรยาหนีไปจึงบังคับข่มขืนเด็กหญิงเอ และขู่ไม่ให้นำเรื่องนี้ไปบอกใคร มิฉะนั้นจะฆ่าให้ตายเมื่อเกิดความกลัวและไม่สามารถติดต่อกับมารดาได้ จึงต้องทนถูกพ่อข่มขืนเรื่อยมากระทั่งเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แม่ของเด็กหญิงเอ กลับมาเยี่ยมที่ห้องเช่าดังกล่าวทำให้ทราบเรื่องว่าลูกสาวถูกพ่อข่มขืนนานถึงสามปี จึงพาลูกสาวเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครปฐมเพื่อแจ้งความให้ดำเนินคดีเมื่อนายสันทราบว่าถูกแจ้งความจึงหนีออกจากจ.นครปฐมไปทำงานรับจ้างทั่วไปที่จ.ธนบุรีเป็นระยะเวลาเกือบสิบปี ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำรวจกองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปรามสืบสวนทราบว่านายสัน แอบกลับมาขายไก่ย่างอยู่ริมถนนในเขตอ.เมืองจ.นครปฐมจึงตรวจสอบและเข้าจับกุมสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา เนื่องจากโกรธแม่เด็กที่ทิ้งไปมีสามีใหม่ประกอบกับติดสุราเมื่อมึนเมาจึงมีความต้องการทางเพศ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป